หลายเนาะครับเนาะ ยังล่ำอยู่กับให้เพิ่นล่ำไปเพราะว่าเวลาทั้งที่ก็ถึงเวลานะครับเนาะ ผมในนามคณะกรรมการหรือว่าพอจำมื้อนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะญาติพี่น้องบ้านใกล้เรียนเคียงได้เดินทางมาร่วมทำบุญน้ำกันนะครับเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับบ้านกับซองนะครับให้ได้เงินหลายๆให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าเปลี่ยนนึกคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกท่านครับอันดับต่อไปก็ถึงเวลาทำการแสดงนะครับเนาะผมก็ จะได้ คณะกรรมการหรือว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเนาะผู้มารักษางานในมือนี้นะครับเนาะ ถูกกำทุกควายมาจากทั้งอำเภอเพียนของเฮา ในเคียงแบบหรือว่านอกเคียงแบบนะครับเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับกับผมก็จะได้มอบไม้ให้ผู้นำชุมชนนะครับเนาะ หรือว่าพ่อผู้ใหญ่บ้านได้ประชาสัมพันธ์ วัตถุประสงค์ในมือนี้นะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เดินทางมานะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อผู้ใหญ่บ้านทำกล่าวเปิดงานเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับผมขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้าหลวงปู่ ตาของเรานะครับผู้รักษารักษาณสถานที่นี้แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เศร้า บ้านหนองบานหรือบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าสายบุญบ้านต่างๆจังหวัดต่างๆนะครับเพิ่นมาเมื่อนี้ก็ที่ว่ามาร่วมงานปู่ของเรามากหน้าหลายตาก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ
ฝันฝันดีไปครับฝันดีบ่ ฝันดีไป
ฝันไม่ได้กินฝันไม่ได้กิน กินยังล่ะ กินกินสุกี้กับหมูมาสั่นนางกินเต็ม
โอ้ มามาเป็นคณะเลยบ่โอ้แสดงสิโชคสิมาทุกคนตอนนี้
ฝันไม่ได้กิน
ครับผม อืมก็คือสิได้ อืม
นั่งเป็นตู้เลย เจ้าจับไปเดี๋ยวนี้เจ้าจับไปเลขคู่ห้อง
โอ้
โอ้สาธุเนาะ
มั่นใจนะครับเนาะมั่นใจเนาะมั่นใจได้ปูเฮาแล้วเนาะอืม ครับ อืม
ได้แล้วเนาะ
เอาเอาเอาครับ
จ้าจ้าผู้ติดตามค่ะ
ผู้ติดตามครับเอาเพิ่นเพิ่นฝันดีครับเพิ่นฝันได้ นั่งโต๊ะจีนเพิ่นสิบ่อลังการเนี่ยว่าอ่านั่งโต๊ะจีนเนาะธรรมดาเด้อ เอาครับครับขอบคุณข้อมูลเพิ่นครับเด้อ ครับผมเอาเอามีโศกใหญ่เนาะงวดนี้เนาะ ครับผม ครับเพิ่นก็กำลังเดินทางเนาะครับเนาะเพิ่นไปเรื่อยๆครับ
น้ำตาย่อยย่อย
เวทีเพิ่นก็กำลัง นั่นครับ
อ้าวขันพูดอะไรว่ามีสูตรยืมพี่น้องยืมยืมลูกหลานขึ้นไปก็ได้เด้อเด้อ
ครับ เบิ่ง บรรยากาศไปนำกันครับ บรรยากาศไปนำกันเนาะครับเนาะ กำลังทยอยครับ ครับผู้ใดเข้ามา รับชมรับฟังนำกันก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อครับเด้อ ว่า แม่ร่างทรงเพิ่นสั่งมาต้องฟ้อนอย่างเดียวครับตั้งสิมีโชค อ่า <laughs> นั่นครับ <laughs> ต้องม่วนครับต้องม่วนต้องม่วน ว่าปู่เพิ่นมักม่วนมื้อนี้ ปู่มักม่วนก็ต้องม่วนนำกันครับ ครับการนี้เป็น จิตศรัทธาครับเพิ่นมาทำโรงทานเนาะครับ จาก ไทบ้านดอนภูล่ะครับเนาะเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานครับ เพิ่นมา ร่วมบุญนำกันนะครับเนาะมาชมบรรยากาศไปนำกันครับ เพิ่นมีจิตศรัทธาครับเขาเจ้ามาร่วมบุญนำกันครับ เฮ็ดโรงทานเนาะก็มีหลายอย่างครับก็
หอมมากน้ำ
ผู้ใดอยากเข้ามา แวะชิมก็เชิญนะครับเด้อ มีหลายอย่างครับ
ยืนทาง
ประกาศบอก เออ ทุกเทียทุกเทีย เพิ่นบอกเองแล้ว เพิ่นบอกอีกทีนึงเพิ่นว่านั่นน่ะเพิ่นเขียนป้าย ว่าว่า
ได้บ่มากบ่ได้
เขาได้ก่อนเฮา เบิ่งแล้ว ได้ เขาเดินส้มอยู่บ้านอยู่บ้านเฮา
ปูเพิ่นม่วนครับ ปูล่ำแล้วครับ เต้ยเอาเต้ย ม่วนไปนำกันกับปูครับ ปูเพิ่นมักคักหลาย ก็ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะเอาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะครับเนาะ มาชมบารมีน้ำปู มาขอพรขอบารมีน้ำปูเนาะครับเนาะ ดอนปูตาเด้อครับเด้อดอนปูตา ครับ ตอนนี้ก็ แม่ร่างทรงเพิ่นก็ กำลังรำเนาะครับเนาะ กำลังฟ้อน สมครับสมเพิ่นว่าเพิ่นมักม่วนครับเนาะอ่า
เป็นไหนกูนี่ เป็นแต่อยู่บ่ เดี๋ยวมาทางหลังดู
อืม
แต่ว่าเก้าแปดของเขาแล้วเก้าแปดอยู่แล้ว
อยู่บ่
เก้าแปดนี่แน่นอนเลย
เก้าแปดนี่คืออยู่แท้
อยู่แท้
มั่นใจเนาะตาเนาะ
มันมันมัน
อ๋อโอ้ขอให้มาแน่เนาะ เนาะ ขอให้มา
เบิ่งหมองไหนเขาเจ้า เขาเจ้าสรุปเรียกออกมามีแต่มีแต่เก้าแปดนะ
จ้า
แปดเก้าเปอร์เซ็นต์หน่อยก็จะแปดเก้าเปอร์เซ็นต์หน่อยแต่ว่าเก้าแปดเป็นเปอร์เซ็นต์หลาย
เออ ครับผม
เขาสรุปออกมาแล้ว
เออ ปู่เพิ่นให้ตัวใดก็สิออกตัวนั้นแหล้วเนาะ เฮาเชื่อถือเพิ่นเนาะครับเนาะ
งานงาน
เฮาเชื่อมั่นเพิ่นเนาะ
วันนักจิตก็เฮาเนาะ
ครับผม
ไหนเพิ่นรู้มาเลย
แม่น คิดว่ามาเนาะเหยียบไว้แล้วแม่นบ่เนาะ
แล้ว
อืม ตาหกสี่ของอันเจ็ดหกสี่ตาแสงทองนี่ก็มั่นใจอยู่เนาะ
งานนะ
อ่า
นี่เมื่อวานนะปู่เต้าเหรียญวันนี้
ครับ
ใช้พ่อบางบูซ่า
ครับอยู่อยู่กองน้อยกันแม่
ลองเลือกกันปู่เต้าเมื่อคืนนี่เลยแต่งกันหากันยัง
โอ้รับเพิ่นเตี้ย
รับเพิ่นขึ้นห้าน
อ่า
ฝันเห็นแต่หลวงปู่มีแต่หลวงปู่ใหญ่ๆเมื่อคืน
ฝันเกี่ยว
ฝันว่า ฝันเกี่ยวว่าหลวงพ่อใหญ่ๆนั่นเลยมาเป็นพันๆหมื่นๆคน
มาน่ะโอ้ยกใส่แต่งขันหาให้เพิ่น
แต่งกันหาขึ้นห้านบ้านนี้
เอาขึ้น
เช็ค
ป้าใจก็มา
เช็คเช็คทดสอบทดสอบสามสี่
ป้าใจมามาซื้อขอซื้อเลขน้ำเพิ่นนี่
โอ
ฝันมันขึ้น้
โอ้
ป้าใจมาขอซื้อเลขซื้อตัวไหนล่ะว่าซั่น
โหลทดสอบ
อืม
อันเป็นผู้ออกเงินออกทองคือสิมาซื้อเลขว่าซั่น
เออ
เอาเพิ่นคือว่าเพิ่นดังกักดังแน่แต่ซื้อเก้าเก้าแปดนี่ล่ะว่าซั่นว่า
<laughs> โอ้ขอ
สิมาซื้อเก้าแปดน้ำเพิ่นนี่ล่ะว่าซั่น
ขอฝันตาฝันว่าในหลวงเพิ่นรอสิบเนาะ
รอสิบ
เออเพิ่นมา โอ้บารมีเพิ่นหลายเพิ่นก็ยังมาเนาะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นมาขอซื้อเลข
เออ
ซื้อเก้าแปด
โอ้มาขอซื้อเลขตัวนี้
ขอซื้อน้ำปู
โหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่
จ้า
เพิ่นว่าขึ้นนี่
ห้า
เออ
เอ้าก็สิบ่เก่าอยู่ว่าเลขว่าซั่น้
โอ ย แล้วก็บูชามาก็ฝันเห็นพระใหญ่
ฝันเห็นเลยนึกว่าบูชามาตั้งแต่งขึ้น
ๆครับ
แต่งขึ้นแต่งขันหาขันหยังขึ้นเอาขึ้นห้านนะ
เช็ค เสียง
ครับครับหลวงปู่ที่ปะขาวนี่ละ นี่อันนี้
ไม่ที่บ่เคยเห็นนี่
อันนี้ที่ปะขาว
อ๋อที่บ่เห็นตา
นี่หลวงปู่ต้องมา ที่ปะขาว
เอา
อันนี้รูปปู่วิบุญ ครับปู่